สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องพี่จ่า ปทุมราชทุกท่านครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวนะครับอยู่กับ สาวตั๊กครับพี่น้องนี่ครับสาวตั๊กอยู่หลังงัวพุ่น
สวัสดีค่ะ
แอบอยู่ นะครับมื้อนี้มีมาฝากพี่น้อง โคมหนึ่งน้องตั๊ก
หนึ่งโคมกับหนึ่งท้องค่ะ
กับประกันทองตัวหนึ่ง
แม่นค่ะ
นี่ครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับอยู่กับน้องตั๊กคนสวยครับมื้อนี้ครับมีง่วงงามๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับ เบิ่งต่อครับพี่น้องนะครับลูกเพิ่นนอนพี่น้องนะครับโคมแรกครับเป็นง่วแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องง่วลูกแรกนะครับงามๆเลยเปิดราคาเท่าไหร่น้องตั๊ก
63,000ค่ะ
63,000ครับต่อรองไหนครับพี่น้องครับเป็นง่วแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่เพิ่นถ่ายสูงนะครับน้องตั๊ก
142บวกลบค่ะ
142บวกลบครับพี่น้องบ่แม่นง่วหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับแม่เพิ่นงามสดใหญ่นะครับ ลูกวัยวัน3เดือนพี่น้องวัยวัน3เดือนนี่ครับลูกเพิ่นเขาเจ้าสมโตมาเนาะตัวนี้สมบามันนะครับนี่แหละครับค่าสมโตละพันพี่น้อง63,000ครับ
ค่ะ
ประกันค่าถูกค่าท้อนนะครับพี่น้องครับสวงสุดสวงจมครับโคมนี่น่าสนใจนะครับ งัวลูกแหลกแม่ก็ใหญ่ครับลูกก็งาม ลูกเพิ่นสีนอนได้นี่หมูอยู่ <laughs> นี่ครับพี่น้องจับได้ใบได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ครับแม่ก็จับได้เด้อพี่น้องเด้อโคมนี่63,000ครับต่อรองได้ครับพี่น้องงัวลูกแรก แม่ถ่ายสูง142บวกลบครับแม่ผสมหมอลองตั้ง
ท้องว่างค่ะ
ทองว่างเด้อพี่น้องเด้อยังไม่ได้ผสมครับเอาผสมเอานะครับ ข้างหน้ากระสมหลอดเอาพี่น้องงัวลูกแรกนะครับหน้าโหนกงาม นะครับขีบหูดำนะครับจมูกสีดำบ่นี่ครับพี่น้องเชือกฟังดึงเข้าเข่าน้อยนึง ฟังนี่ปกตินะครับหน้าตางาม ลูกสาวครับเครื่องดำเด้อพี่น้องเพศสีดำพ่วงหางดำ นะครับแถบหลังสีดำเลยพี่น้องเอานี่ ลำโตยาวอัดลาดพี่น้องโค้งสร้างใหญ่ไป3เดือน นะครับโคมนี่63,000ครับน้องตักเพิ่นห้องไว้ครับสีนอนแล้ว จะฝ่านอนลูกนี่ครับน้ำลางเพิ่นงามบ่พี่น้องจนๆเลย นะครับนมแม่เพิ่นซีเต้านะครับบ่มีติงพี่น้อง ลูกสาวหน้าตางามมาลูกโซ่หน้าเนี่ย นี่ครับพี่น้องหน้าตางามงาม ขีบหูดำ จมูกสีดำหน้าหวาน ขวัญแม่เพิ่นจับจุหมองนางทับนะครับเป็นง้อเครื่องดำน้องตักเนาะ
ค่ะ
เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับพี่น้อง นมสีเต้านะครับงัวบ่จอยเลยพี่น้องเอ้ย งัวลูกแรกนะครับ นอนแล้วผู้สาวใหญ่ 63,000ครับโคมแรกเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ทองต่อครับพี่น้องบัดนี้ ประกันค่าโทษค่าถอนนะครับเนาะน้องตัก
ประกันค่ะ ประกัน15มื้อค่ะ
ประกัน 15มือครับพี่น้องเพจดำพ่วงหางดำใหญ่สดนะครับ63,000ส่งฟรีจากกิโลครับน้องตัก
100 กิโลส่งฟรีค่ะ
100 กิโลส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อลูกงาม นี่ครับลูกสาวเพื่อนพี่น้องหน้าตาเอา เป็นตะหักเป็นตะแพงบ่จมูกสีดำ หน้าหวานนี่พี่น้องขอบหูหลังหูดำ ติดโบดนะครับพี่น้องเครื่องดำเพจดำพ่วงหางดำลูกสาวเพิ่นสมโตมากครับข้างหน้าเอาไปสมหลอดเอาพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นมีตรงนี้เด้อพี่น้องนิดนึงนะครับเอาเนาะนิดนึง นี่ครับ เจ้าของเก่าเพิ่นมาได้ก็มันต่ำยังก็ต่ำตะปู
ตำตะปูค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเอาเนาะนิดนึงบ่แม่นสวงสุดเด้อบ่แม่นสวงสุดนะครับ เพิ่นกระดูกเอาเนาะนิดนึงนะครับ จักโดนอีหยังละ โคมนี่ครับ เปิดไว้ 63,000 ครับพี่น้อง นะครับราคางวดทองพี่จ้าว่านะครับ ราคาคันแม่เพิ่นทองก็ราคา 60,000 ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นได้ลูกตัวแม่ให้แล้วพี่น้องงามๆแล้วนะครับ บ่ต้องเอาไปดุนยากนี่ครับเป็นตาหักคือหยัง เป็นตาหักเป็นตาแพงพี่น้อง เบิ่งหน้าตาพูดงามบ่ แม่เพิ่นก็ได้สดเนาะน้องตักเนาะ
ค่ะ
นี่ครับหอบหูดำคลิปหูดำพี่น้องหน้านกงามสดใหญ่142บวกลบ นะครับท้องว่างครับตอนนี้ ก็น่าสิอีกบ่โดนนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็ผสมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องเขียดกระห้องนะครับ เขากระเขียวคนขายกระงาม ง่วงกระงาม <laughs> ยิ้มเปื่อยๆพี่น้อง นี่ครับตาหลังกว้างๆพี่น้อง 63,000น้องตักเนาะ
ค่ะ
ต่อรองไหนครับพี่น้องประกันค่าทุกค่าท้อนนะครับง่วงลูกแรก ง่วงตัวนี้พี่จ้าเห็นแล้วกินห้ำเป็นกินยาเก่งพร้อม นี่ครับบ่จอยเลยพี่น้องเอ้ย ครับเกี่ยวเอียงใบๆนะครับกีบเล็บ ปกติดีนะครับนี่งาม หูพร้อมพี่น้องอันนี้หาสิห้อยเอียงละ ห้อยถลอกปอกเปิกทำงัวเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เกาได้ครับนุ่มซีเต้านะครับ หูแห้ง นี่เด้อพี่น้องจับได้ใบได้ครับ บ่ห่วงลูกบ่ยัง ฝันจับอยู่หมองนั่งครับ อ่ะลายลูกเพิ่นโชว์จังหน่อยตัก ที่จบแล้วนะครับโคมแรก
น้อง น้องลุกขึ้นไว้
63,000ครับน่าสนใจแห้งพี่น้องง้อลูกแรก ได้สดได้ใหญ่นะครับลูกก็งามเป็นตาหักตาแพง ตื่นบ่ล่ะลูกว่าน้องตัก
บ่ลุกแล้วค่ะสินอนแล้ว
<laughs> เอาลูกให้ได้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อหนังดีพี่น้อง
น้องลุก น้องลุกเร็ว
63,000โทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้นะครับ บ่ยอมลูก
เพิ่นบ่ลุกแล้วค่ะ
สบายไหล นี่เขาจะ ง่วงเพิ่นไว้ใจเฮาพี่น้องเห็นบ่ บ่สนบ่ยั้งเลย หูเนาะ
แม่นค่ะ
ตามจริงเพิ่นต้องห่วงลูกได้นี่แม่ก็ได้ นี่ครับ นอนหลดเอานอนเอาเกาเพิ่นนอนแล้วเอาทองตักเอา อ่ะเกาหลดเอานอนหลดพี่น้องเอ้ย นี่สบายแฮก นี่ครับแม่กับบ่ห่วงลูกหรอกพี่น้องนะครับปกติดีเอาลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
โอเค
นี่ครับลุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
อ้าว
ลูกลุกแม่นอนครับพี่น้อง สำหรับงวดโคมแรกครับพี่น้องนะครับ 63,000 เนาะน้องตักต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับโคมแรก
3,000ค่ะ ค่ะ
นี่ครับน่าสนใจอยู่พี่น้องเอ้ยนี่หน้าตาแม่กับลูก งามอยู่ได้สด นะครับพูนลูกเพิ่น เป็นโบสเลยพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยก็ลงตักครับ ต่อไปครับไปเบิ้งงัวแม่ทองครับพี่น้องบาทนี้ครับประกันทองครับ เบิ้งงัวตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับงัวประกันทองทองสีขาว3 เดือนนะครับเจ้ากับเจ้าล็อกกี้นะครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องท้ายสูงแรงตัก
140บวกลบค่ะ
140บวกลบครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
57,000ค่ะ
57,000ครับงัวตัวนี้พี่น้องงัวประกันทองครับ57,000นะครับต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวบรามันลูกผสมครับตัวนี้ นะครับท้ายสูง140บวกลบนะครับเคยไปลูกละ1ตัวลงตักเนาะ
ค่ะ
ตัวที่2ในทองนะครับประกันทอง
ประกันทองค่ะ
ตัวนี้ นี่ครับ มีคลิปตรวจทองครับโดยอัลตราซาวด์เด้อพี่น้องเด้อทองกับเจ้าล็อกกี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับวันที่ผสมครับวันที่25 เมษายน65ครับกำหนดคลอด1 กุมภาพันธ์66ครับพี่น้องนะครับมีใบมีหลอดพี่น้อง ตรวจทองเรียบร้อยน้องตักเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ57,000ต่อรองได้ครับพี่น้องส่งฟรีจักกิโลครับน้องตัก
100 กิโลส่งฟรีคือเก่าค่ะ
100 กิโลส่งฟรีครับพี่น้องเม็ดสีงามหนังหนาหัวตีนะครับนิสัยดี จับได้ใบได้ครับถ่ายสูง140บวกลบครับพี่น้อง นี่ครับลำตัวงามๆลึกหัวตัวนี้ หูนะครับเพศดำ นี่ครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำนะครับ นี่พี่น้องเงาหางเพิ่นเอาเนื้อหนังดีหัวตัวนี้นะครับ ทองสีเข่า3 เดือน เพิ่งส่วนถ่ายเพิ่นหู กินเก่งนะครับ57,000น้องตัก
แม่นค่ะ
เม็ดสีกับกินขาดแล้วพี่น้อง นะครับหนังหนาทองประกันทองเด้อพี่น้องเด้อประกันทอง นะครับตรวจทองเรียบร้อยนะครับมีอนาคตแน่นอน นี่ครับส่วนหลังเพิ่น นุ่มครับสีเต่านะครับ มีติงติงหนึ่งพี่น้องนี่ฝั่งขวานี่ครับ เอาเนาะอยู่นะครับ พี่น้อง นะครับ57หัวตัวนี้ สีงามครับ หนังหนาอ่างเล็กงัวตัวนี้ ประกันค่าโทค่าถอนน้องตักเนาะ
ประกันค่ะประกัน15 มื้อค่ะ
ประกัน15 มือครับ จมูกครับสีดำโบสีกบอแวงครับ เขาแต่งให้เรียบร้อยนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยงามนะครับหนางาม ใบหูบอสีกบอแวงน้องตักเนาะ
ค่ะ
คนกับงัวครับพี่น้องผู้ใดงามกว่ากัน
มั่วค่ะ <laughs>
งัว เอาไปเลี้ยงในพี่น้องของหูสิ57,000ราคาห้อง สนใจโทรมาต่อรองราคาเลยครับน้องตักครับสีงามพี่น้อง ที่สำคัญประกันทองครับตัวทองเรียบร้อยนะครับมีคลิปตัวทองด้วยพี่น้อง นะครับขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับเอิกเผาใหญ่เอา นี่ครับ กีบเล็บงาม นะ นุ่มสีเต่านะครับมีติงฝั่งขวาติงหนึ่งนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในก็น้องตักนะครับ ถ่ายสูง140บวกลบครับเอาปล่อยพันยางจังน้อยน้องตักบัดนี้
เอาน้องยางนะลูก
เพื่อสิยางโซ่บ่
เอาลูกยางนะ
นี่ครับพี่น้องเอา ลำโตมันงามอยู่หัวตัวนี้ เครื่องดำพร้อม นี่ครับ ลำดีอยู่ น้ำลางลาบไปหอดนม บรรยากาศ เขากำลังเขียวพี่น้องเอ้ย คึมแต่ว่าห้อนน้องตัก
แม่นค่ะ
โอ้ยเอาหลายพี่น้องนี่ครับต่างข้อยนๆเอิกเผา กีบเล็บนะครับน้ำลางลาบไปหอดนม นมสีเต่ามีติงฝั่งขวานะครับฝั่งขวากันนะน้อยหนึงพี่น้อง หน้าที่แก็บออกก็จะคล้องเก่าก็ได้นะครับหน้าที่เพิ่นที่นาที่ตัดออกแล้วนะครับ เป็นชุดที่2ครับมือนี้น้องตักมีฝากพี่น้อง2ชุดนะครับงัวประกันทองกับงัวแม่ลูกงามๆนะครับสนใจตัวใดสอบถามได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเกรงใจนะครับโทรมาหาน้องตักได้เลยอยู่บ้านสหกรณ์ นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ แดดก็ออกน้อยนึงพี่น้องเอ้ย งัวกระแดงงามอยู่หนังหนาเนาะน้องตัก
แม่นค่ะ
คือประกันทองนะพี่น้องเด้อเป็นทองแล้วนะครับ เอาไปบ่ต้อง ไปเสี่ยงพี่น้องว่าสีทองบ่ทองประกันทองนะครับเพราะว่าตรวจทองเรียบร้อย นี่ครับ อนาคตมีแน่นอนครับ จังหน่อยเพิ่นทองใหญ่ๆกะเดี๋ยวเพิ่นกะ ง่ายขึ้นอีกพี่น้อง งัวที่ค่อนข้างจะกินเก่งอยู่ นะชุดนี้นะครับ ราคา57กระดกตัก ไปให้เจ้าของเก่าให้ <laughs> คือออนซ่อนพี่น้องเอ้ยเอ้าทองก็เจ้าล็อกกี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีฝากพี่น้องสองชุดกระดกตักนะครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาน้องเพิ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชกับน้องตักนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ